แม้จุดที่พบเฮลิคอปเตอร์ตกบริเวณเขาชะเมาจังหวัดจันทบุรีจะไม่ใช่จุดที่อากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV จะสามารถถ่ายภาพวัตถุต้องสงสัยได้เมื่อวานนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า UAV นั้นช่วยอำนวยความสะดวกในการค้นหาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ UAV ของกองทัพอากาศครับที่ถูกนำมาใช้ในภารกิจนี้ มีชื่อรุ่นว่า Aerostar นะครับผลิตในประเทศอิสราเอลหน้าตาก็จะคล้ายๆลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับประสิทธิภาพนั้นถือว่าค่อนข้างสูงนะครับขณะนี้ประจำอยู่ที่กองบินสี่ตาคลีที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับใช้ในภารกิจเช่นการสอดแนมการถ่ายภาพทางอากาศแล้วก็การลาดตระเวนนะครับสำหรับ UAV นั้นบินได้สูงกว่าโดรนขนาดเล็กนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้ครับสามารถบินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตถ้าเทียบแล้วก็สามารถบินได้เท่าๆกับเครื่องบินใบพัดขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีความกว้างของปีกถือเกือบถึงเจ็ดเมตรนะครับประมาณหกเมตรครึ่งเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับความเร็วในการเดินทางของ UAV ตัวนี้สามารถบินได้ด้วยความเร็วประมาณ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คืออุปกรณ์ที่ถูกติดตั้งอยู่บนเครื่องลำนี้นะครับอย่างเช่นกล้องระบบ เอส เอ อาร์ Radar ครับตัวนี้ครับก็สามารถที่จะถ่ายภาพนะครับในภารกิจต่างๆของทหารได้นะครับสำหรับกล้อง เอส เอ อาร์ ที่ถูกติดไว้ใน UAV Aerostar นะครับสามารถถ่ายได้ทั้งในเวลากลางคืนรวมไปถึงในช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักมีเมฆปกคลุมหรือว่าเมฆหมอกปกคลุมก็สามารถที่จะ
Altitude long-endurance U A S,
ส่งภาพเข้า มาวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันนะครับ
integrated multiple cutting-edge payloads,
ถ้าหากถามว่ายู
versatile and reliable air vehicle,
เอวี ต่างกับโดรนอย่างไรคุณผู้ชมอาจจะพอแยกได้จากสมรรถนะทางการ
and all-terrain alternative mission center control.
บิน
The Hermes nine hundred is the ultimate U A S solution for today's conflict challenges.
ที่ UAV นั้นมักจะสูง กว่านะครับเกือบเทียบ เท่ากับเครื่องบินขนาดเล็ก ทั้งในแง่ของระบบการบินแล้วก็ศักยภาพแต่ว่าโดรนนั้นจะ เล็กกว่าแล้วก็ควบคุม
Since becoming operational in the I D F in the mid nineteen nineties,
ระยะใกล้ บินได้ในระดับต่ำๆแต่ ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งองค์การการบินพลเรือนระหว่าง
Hermes family systems logged more than four hundred thousand operational flight hours in more than forty thousand successful combat missions for various forces around the globe,
ประเทศหรือว่า ไอ เค โอ และสำนัก งานการบินแห่งชาติ สหรัฐ จัดทั้งสองชนิดอยู่ในประเภท เดียวกันนะครับรวมเรียก ว่า ระบบอากาศยานไร้คนขับ หรือว่ายู
making them the most versatile and reliable tactical unmanned aircraft platform in
เอเอส นั่นเองครับ